ตอนนี้เหลือแค่ยอดฟอลกับ ยอดวิว แล้วก็ยอดฟอลกับยอดแชทแค่นั้นใช่แล้ว
เพื่อนกูมั่นใจว่ามึงทำได้นะเพื่อน
ทำสมิตา
แต่มึงมั่นใจขนาดนั้น
I know your tricks, Wind Girl.
มามามา
You're not faster than me.
ฮะ
ทำอะไร
ใช้หูฟังกากๆลิ้น
ไม่ต้อง
โอ้ทำไมภาพ
อยู่ที่ใจ
ใจล้วน
เย้ยา
อะไรนะอยู่ที่ใจใช่ไหมเดี๋ยวถอดหูฟังออกเลย
ใช่เว้ยเป้าวางที่ใจก็ได้แล้ว
เอาว่ากันโอ้ยทำไมกระตุก
พี่ทำดิพี่ทำพี่ท
เอาว่ะ
ตามพี่ขอ
เป็นพี่แบงก์ก็ผิดเสมอไอ้ห่าเอาจริงปะโดนตลอด
อนุญาต พี่ขออนุญาตปิดวะไม่ไหววะกระตุก เล่นไม่ได้ ขออนุญาตเดี๋ยว ถ้าเหลือแค่ทวิตอะ ได้ปะวะ มันลด
ก็ กูก็กระตุกนิดหนึ่งนะ
ไม่อยากเปิดไปเล่นไปเลย มันกระตุกอะไม่ใช่เหรอ
ยิงกลางไหนดิ
เออเออเฮ้ยแม่งกระตุกไอเวนเนอร์
กลับนะกลับนะ
แค่นั้น
ได้ปะเข้าเลยปะ
ๆเออ
เจ็ตมีเจ็ตอยู่
เล่นไหนเนี่ย
I can't use that.
เอ้าเหี้ยเล่นบีแล้วกัน
มามามาหลังหลัง
Enemy spotted A.
เอ้า
เหี้ยเจ็ตยก
Spike down mid.
Die. I have the spike.
ตัวเจ็บอ่ะเล่นเลย ไม่เล่นแล้ว มีการเด้นตัวหนึ่งเอช็อตตัวหนึ่ง
ไปละ
เออ
เอช็อต
เหี้ยมันกระตุกไอ้เชี่ยชิบหาย
ไปบีนะ
อ่าอ่า
เฮ้ยอยู่ main อยู่ main อยู่ main อยู่ main
One enemy remaining.
Would have sucked.
บอกแล้วเป้าวางที่ใจไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่แบงค์
ว้า
โอเคได้ยินเสียงแล้ว
A short ตัวหนึ่ง
คิวหลังนะพี่
Reloading.
พี่ถือระเบิดเข้าไปเลยก็ได้
ไปเลยเหรอ
One down.
Stay down. Reloading.
คำถามภาษาอะไรกันนะ
Cage triggered. Cage triggered.
Spikes down.
One enemy remaining.
บนเหรอ
เออ
ช็อตไอช็อตปะ
ขวาพี่แบงค์ขวา ขวา ซ้าย ขวา
Enemy spotted A.
หลัง หน้า
Reloading.
ตอนนั้นแหละ
เอ้าไอ้เหี้ย
สวย
เสียก่อนเล่นล่าสุด
Kill them again.
ไม่เป็นไร แค่ก่อเองชีวิตยังอยู่
แค่ก่อเอง ไอสัตว์เอ้ยแค่ก่อเองชีวิตยังอยู่กูเชื่อมันเลยวะ เชื่อมันเลยวะ เพื่อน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 ขายทิ้งขายทิ้งเอาไปเอาไป
ไม่ได้เหรอ
ไปมัด เออนั่นแหละ
ก็แค่ก่อเอง
เอาปืนกูมา
มึง
ใช่แต่ปืน
สำคัญนะ
ไอสัตว์
Scanning ahead.
เอ้ยกูดึงไม่สุดว่ะ
เฮ้ย
ไม่ทัน
บันไลละ ทุกคน
ไปเก็บได้ละ
Cage triggered. Cage triggered.
เข้าจริงๆเหรอเข้าได้ปะลงปะ
ลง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  ลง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 กระเหี้ยละ
Enemy spotted A.
ดักหลังให้นะ แย่ละ
สี่สิบ
Unavoidable. No charges left.
มีตัวนึง
ปืนปืนดีนี่
บันไลแล้วครับ
Sage killed.
เอาวะ
Spike drop. I got the spike.
Last player.
โอ้พี่เก็บแล้ว
เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
ทำกูโลกอีกสัตว์เลย เจ็ด หก
Turret out.
เปลี่ยนทันเปล่าวะ
สี่
Peaks now.
สามสอง
เปลี่ยนทันเปล่าวะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
Revealing area.
เหี่ยว
ไอ้ทัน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 
โอ้เฮียสแกน เศร้าเลย
ไอวอลปิดนะ
โอเค
ปาปาม
ไอ้สัตว์
เอาวะ
Reloading.
เฮ้ย
โอ้ย กูลืมเปิดจอร้อยสี่สี่ไปเลย ภาพตัดตายแล้ว
อุ้ยจะ
อยู่ไหนวะ กูได้ยินเสียงอยู่ทางเนี้ยไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่วะ
ไม่อยู่ซ้าย
โอ้โหห้าห้า
ได้
เพื่อนอยู่ข้างหน้า
เนี่ยนะ
เออเออตรงแถวๆนี้
ข้างหลังมีปะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเก็บ Sheriff ให้หน่อยดิเก็บ Sheriff ให้หน่อย
No one.
ยังหลอนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยิงไม่โดนได้ไงอะ เล่นเป็นปะเนี่ยพี่แบ๊
อืมไอ้เหี้ยไม่โดนดิ
อ้าว เพื่อนกูเอ้ยน้องกู
มีเคโอนะ อยู่เลย
แล้วผิดพลาดป่ะ
อ้อมมาอ้อมมาคน
เฮ้ย
วิ่ง
แหละ
ชิบหายแวว
ไอ้เหี้ยแต่ไป
นี่ตัวหนึ่ง
คนดูกูก็เหลือ
หายแววเอ่อในนี้มี
โอ้เยอะ
ตรงนี้ก็มี
เยอะจัง
นั่นแหละ
เยอะจังเสียงอะ
ไหนดิ
มาดิวะ
เดี๋ยวก็ชิน
เอ้ยสวยเลยเพื่อนเฮ้ยมีตัวหรือเปล่าเออ
กูได้เสียงอยู่ข้างๆอ่ะใช่ป่าวะ
ไม่กูยังไม่ได้ยิน
ตรงนี้ปะ
thirty seconds left.
ข้างล่างปะ
เฮ้ยหลัง
ตรงพี่ต้ามี
หลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า Cypher หลังเข้า Cypher หลังเข้า
ตรงนี้ใช่ไหมนี่เสียงอยู่เนี่ย
ใช่ใช่
Player standing.
เฉย
โอ้ย
โอ้โหระเบิดอยู่กับฉันด้วย
เอ้าสุดแล้วนะกูกูสุดแล้วนะ
ไปกัน
ใส่สุดแล้วนะ
กันไปกันไป
เฮเว่นคน
Prepare for hellfire!
เลเจ็บห้าหกอยู่ข้างบนเฮเว่น
One enemy remaining.
Wiped clean.
ทำไมคุมปืนไม่นิ่งเลยวะกู แป๊บหนึ่งแล้วบางทีชอบลืมเปลี่ยนปืน
เวช็อตด้วยนะอ้าวเหี้ย
เจ็ดอยู่
Wall turret out.
นะ
Plant the spike.
Cage cage triggered.
แต่ว่าแพนเดอร์สไป
Reloading.
นี่เจ็บห้าสิบ
For you.
Reloading.
เอาไงดี
Enemy spotted A.
ขนาดเสียงปืนกูยังได้ยินอยู่ทางอันนี้เลย ทางขวาแต่ยิงอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Reloading.
ข้างบนข้างบน
โอ้ยโดนไล่มา
Where is everyone hiding?
Spike planted.
Heaven ตัวหนึ่งข้างๆ
One enemy remaining.
heaven heaven
Reloading.
กูรอดได้ไงวะ
Enemy and defender spawn.
I can't use that.
เอ้าเอ้าแล้ว
เออคิวใจไม่ได้
ไม่ได้พี่กูพับเลยเมื่อกี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่นี่เว้ยข้างๆก็มีพี่แบงค์บัตรไลกูแล้ว
Got him.
เฮ้ยพี่พี่ยิงอะไรอ่ะ
ยิงอากาศนี่ในไซส์มีตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
อ๋อขอได้เปล่า
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเอาเลย
A.
สวย
เอโตเป็นไงบ้างเพื่อนยังอยู่ดีไหม
กระตุกเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ยังไหว
ได้อยู่
ตายดิ
Scanning ahead.
นี่พี่แบงค์รอบนี้ขึ้นแน่
รอดู
ไม่เอาดีกว่า
Placing sentry.
นี่มันเล่นช้าก็จังอะ
Spike drop.
เล่นช้าเบิร์ดพีคขนาดไม่รีบมาจะตายแล้วนะ
Cage, cage triggered.
แข่งกำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยจะปิดขังกันแบบ
Healing.
โอเค
อุ้ยอะไร
No more charges left.
อยู่บนนะ
Reloading. Reloading.
Reloading.
ไอ้เหี้ยปล่อยรถวิ่งเล่นเลยสัส
บนนะบนบน
ตายได้ไงวะ
บนบนบน
ยิงกูหน่อย
Satisfied.
There they are.
หลังเข้า
Reloading.
มึงจะชุบปืน
One enemy remaining.
มึงอยู่ไหนอะ
Team A.
สวย
อ๋อ
งงเลยกูกูงงเลยกูเลยถามอะงงไหม
โกงเกิน
Yes, this should do.
ฮะ
ระยะมันถึง
นี่เว้ยพี่ฝึกไอ้นี่อยู่ฝึกบอลตรงเนี้ยแล้วมันจะสไลด์ไอ้ตรงนี้ไปได้
เอาว่ะ เราดูนะ
This is a nice spot.
กูไม่ทำหรอกเปลือง
เอ้าไอ้
กูยังทำไม่ได้จนกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์กูจะไม่ท
เมื่อกี้มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยวจะแถบไว้ดีกว่า
รู้ไหมว่าห้าร้อยมันแพงอะพี่แบ๊ก
ำสี่ร้อย
อ้าวเหรอ
สี่ร้อยสี่ร้อยเฮ้ยมันปิดมิดกูว่าเข้ามิด
อุ้ยมา
มาไหน
บีบีได้ยินหนึ่ง
เอโล่งนะ
ได้ยินได้ได้ยินแหละแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวกูที่เสียงมันตุ้มตุ้มตามตุ้มตามเลย
เหยียบ
เออพีคถ้ามึงไปช่วยกูกูตายแล้วนะ
เฮ้ยมีแล้วตัวหนึ่ง
พีค
พีค
ถ้ามึงไม่ยิงกูตาย
เอาไม่ออกมาฮิวอะ
ลองหลัง
I saw the scurry.
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นปลาหมุนไปหมุนมาอยู่อีเบนเนี่ย
อ้าว
One enemy remaining.
Reloading. Reloading.
Reloading.
เอ้าเหี้ยกูโดนขังไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยกูโดนขังไอ้สัตว์อ้า ไอ้เหี้ยแม่งขังกูเลย
Once more. I'm not tired.
เฮ้ย
ขึ้นไปยิงตรง A ช็อต
Ah, this is a nice spot.
เอ้ย
มันเห็นเหรอ
เห็นดิตรงเนี้ย
This that goes there. This goes here.
ถ้าคิดว่าพี่แบงค์ทำได้ก็ลองดู
ไม่เอา
มันไม่ขึ้นมา
เฮ้ยโดนนั่นน่ะ
กูกูก็โดนนะ
เจ็บ เจ็บเจ็บ
อุ้ย
เฮ้ยมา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 
อยู่ที่เพจ
เฮ้ยหลอกกูเหรอ
เก็บลูกแก้ว
บีแหละบีบีถูกแล้วบีถูกแล้ว
Spike down B.
ดรอปไป
Enemy spotted B.
นั่นแหละ ลูกสาว เป้ง
One enemy remaining.
Reloading.
A.
เย่อีกแล้วอ่ะ
ว่า
You should have seen your faces.
มันลั่นหกร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ ตซ์ยังไงล่ะ
Match point.
They're desperate.
นี่อ่ะกูว่าไปซื้อเมาส์ก็ได้ ไปซื้อรองเท้าที่กูอยากได้ก็ได้คุย คนด้อยไปกับตัวเนี่ย
<laughs> ระยะนี้ดีกว่า แสดงว่าตะกี้โดนยิงพังไปสินะ
หัวหัวหัวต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 ัว
Ah, this is a nice spot. Yes,
พี่อยากได้หัว
แอบนี่ได้
that goes there.
ได้อยู่
Ah, this is a nice spot.
มันได้หัวพี่แน่เลยว่ะ
น้องก็อยาก โอ้สบายพี่พี่เล่นใช่
ใช่อยากได้หัวกู
เสียงอยู่มิดปะ
เอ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 หมดเลย
อืม
ให้มูฟเลยวะ
ตอนนี้กูลั่นเมาส์ไม่ทันเว้ยไม่ใช่ที่เลย
ฝากเข้ามานะพี่
Fire in the hole!
โอ้โห
มาแล้วเปิดแล้วเปิด
My camera is
ชิบ
แล้ว
destroyed.
หายกูแล้วกูหนีแล้ว
เปิดแล้ว
Tripwire destroyed. Found you.
เดี๋ยวฟัก
อ้าวออกมา ทำไมอ่ะ
Spike down A.
ตาเอตะอีก สักรอบ
One enemy remaining.
Four.
นั่นไงเรียบร้อย
A.
นั่นสวย
Defenders win.
You should have seen your face.
สามเอเกมเดียว
ไอ้เหี้ย